Bangkok Car Free วันนี้วันสุดท้ายกลายเป็นแบบนี้แล้วเด้อนะครับล่าสุดโอ้โห สุลมุนนะครับพี่น้องทั้งชาวไทยและต่างชาติกะกงกับวันหยุดด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับดังที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งกะอยู่ที่นะครับพี่น้องถนนบรรทัดทองเด้อนะครับ แยกระหว่าง จุฬาซอย 12 นะครับบ่าวกิแหล่งกะจะมาอัปเดตงานนะครับพี่น้อง Bangkok Car Free นะครับ ว่าวันนี้นักท่องเที่ยวจะมาคึกคักขนาดไหนนะครับล่าสุดนะครับพี่น้องผู้ว่าเอาจริงนะครับพี่น้อง ปลุกย่านดังให้ปังกว่าเดิมนะครับก็คือปิดถนนบรรทัดทองเพื่อทำเป็นแลนด์มาร์ค เพื่อทำให้คนเข้ามาเที่ยวถนนแห่งนี้ได้นะครับถนนบรรทัดทองก็ถือว่าเป็นย่านดังอยู่แล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ทำแบบปลุกย่านดังให้กลับมาปังกว่าเดิมนะครับเบิ่ง ป้าเตอสุดยอดไอเดียสุดยอดแนวคิดนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของผู้ว่ากทมนะครับกะทำให้ ถูกใจ คนไทยและก็ชาวต่างชาติมากๆนะครับที่จะมาเดินถนนบรรทัดทองแบบ สบายสบายนะครับก็คือไม่ต้องกลัว รถนะครับพี่น้องเมื่อก่อนก็จะมีรถวิ่งนะครับตรงนี้ก็คืนพื้นที่ให้คนมาเดินเล่นนะครับเดินเที่ยวช้อปปิ้งนั่นแหละครับพี่น้อง เบิ่ง ตอนนี้นะครับ ถนนบรรทัดทอง ช่วง เย็นกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนะครับพี่น้องก็เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับงาน Bangkok Car Free นะครับ เบิ่ง มีสีใหม่รูปลายมือนะครับพี่น้องลวดลายมากๆนะครับที่เพิ่นมาวาดสีแต้มเต็มถนนนะครับแต่ว่าจุดข้างหน้าบ่าวกิแหล่งน่าจะมี กิจกรรมหยังพิเศษพิเศษสักอย่างนะครับ บ่าวกิแหล่งจะพาพี่ๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้บอกไว้เลยนะครับพี่ๆทุกท่าน ว้าว ทำแบบนี้ถูกใจชาวต่างชาติมากนะครับเบิ่ง ชาวต่างชาติก็มาเดินเยอะนะครับปกติก็ ชาวต่างชาติหลายอยู่แล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นปิดถนนคืนพื้นที่ให้คนเดินนะครับก็ทำให้ กลายเป็นแบบนี้เบิ่งจุดนี้บอกไว้เลยนะครับเดินแทบไม่ได้นะโอ้ยนะครับพี่น้องแล้วก็แหล่งจะพาพี่ๆเดินแต่ละมุมแต่ละซอยนะครับ ช่วง6 โมงเย็นบอกไว้เลย เปรี้ยงมากๆปังมากๆบูมมากๆนะครับ ฟัง โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ คนไทยสุดยอดไอเดียนะครับพี่น้องมีงานแบบนี้ด้วยกะเลย ถูกใจทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับต่างชาติก็มาหลายนะครับ ยืนถ่ายรูปยกใหญ่นะครับถนนที่บ่าวกิแหล่งเดินมาเมื่อกี้ ตอนนี้นะครับกะเห็นได้นะครับ เพียบแล้วนะครับ ป๊าด เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วบรรทัดทอง ย่านดังปังกว่าเดิมแน่นอนนะครับเจอแบบนี้ เบิ่ง เดินแทบไม่ได้จริงๆนะครับ วันนี้ถือว่าเยอะเป็นพิเศษนะครับ ป๊าดแต่กำลังหลั่งไหลมานะครับจาก ถนนจุลภา4นะครับพี่น้องถนนจุลภาซอย14นะครับกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับพี่น้องจุลภา14เบิ่ง คนบอกไว้เลยนะครับคนนับแสนมารวมตัวกันที่ถนนบรรทัดทองเด้อนะครับขนาดนี้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ
จอกราว
ทั้งชาวไทยและต่างชาติเต็มอยู่นี่ สบายดีสาวแตงอ่อน
โอ้มาคือกันฮอต
ฮะมาผู้เดียวบ่
ไม่กับเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งจะสอบเสร็จแล้วก็มา
เขาเจ้าไปทางไหน
จ้าเขาจะไปทางนู้นละ นู่นเพื่อนเพื่อนอยู่ไปทางนู้นละ
ถ่ายคลิปละ
กำลังถ่ายอยู่
บ่อ๋อ เอาโอเคถ่ายไป
อุ้ยอายอยากได้กองอันเนี่ยกองนี้ซื้อแพงไหม
อ๋อ บ่แพงเนาะขันใจมาก
โอ้20,000 กว่าบาทปะ
ป้าแต่วันนี้บอกกันเลยนะครับพี่ทุกท่าน บรรทัดทองบูมมากๆปังมากๆล่าสุดนะครับ กลายเป็นแบบนี้แล้ว โอ้โหแทบแตกจริงๆนะครับ อะไรจะขนาดนี้นะครับ พี่ๆที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe ดันบ่าวกิแหล่งเด้อนะครับพี่น้องดันแสน Subscribe ไปด้วยกันนะครับบ่าวกิแหล่งก็ขอบคุณมากๆนะครับ FC พี่ๆทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมานะครับ ตั้งโดนตั้งนานเกือบครบ1 ปีแล้วนะครับบ่าวกิแหล่งก็เริ่มมาทำคลิปการท่องเที่ยวหรือว่าอัปเดตนักท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ เมื่อวานนี่ก็ว่าสิมานะครับพี่น้องแต่ว่านะครับก็คือ เมื่อวานฝนตกเด้อนะครับบ่าวกิแหล่งเลิกงานก็มาบ่ทันนะครับวันนี้ก็เลิกงานก็รีบมาเลยนะครับก็เห็นนะครับพี่น้อง ป้าเตอบรรทัดทองนะครับ สุดยอดความอลังการจริงๆนะครับ สุดยอดมากๆโอ้โห แต่ละห้างร้านนะครับพี่น้องรับรองต่อแถวกันเข้าขายดีขายดีนะครับบอกไว้เลย ประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่ถ้าทำแบบนี้กล้าทำจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับ Bangkok Cafe ล่าสุด วาดรูปถนนกันนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้วาดแล้วก็ปล่อยให้คนเดินแล้วเด้อนะครับสำหรับ รูปถนนนะครับ แต่ละบูธบอกกันเลยนะครับพี่ๆ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ว้าว พื้นที่สีเขียวนะครับตรงนี้ ตอนนี้นะครับคนกำลัง มาเยอะนะครับ
คุยกับเขาอยู่
จุดนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องสี่แยกตรงนี้นะครับ รับรองนะครับถ่ายรูปยกใหญ่ Bangkok Cafe วันนี้วันสุดท้ายกลายเป็นแบบนี้แล้วเด้อนะครับล่าสุดโอ้โห สุลมุนนะครับพี่น้องทั้งชาวไทยและต่างชาติกะกงกับวันหยุดด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับดังที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ฮอนซ่อนนักท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับบ่ว่าจะจัดกิจกรรมอย่างไทยกับปังตลอดเด้อนะครับคนไทยคลิกอะไรก็ปังไปหมดนะครับโอ้ยบอกกันแหล่งเห็นแล้วกะฮอนซ่อนนะครับเบิ่ง จุ ถนนเส้นนี้นะครับก็คือถนน จุฬาลงกรณ์นะครับซอย16จุฬาลงกรณ์นี่บอกไว้เลยนะครับ จุฬาลงกรณ์เดินแทบไม่ได้นะครับ ซอยจุฬาลงกรณ์โอ้โห นักท่องเที่ยวอะไรจะขนาดนี้นะครับเบิ่ง อ๋อแต่ซอยจุฬาลงกรณ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกบรรทัดทองกับ จุฬาภา16นะครับ ย่านยอดฮิตนะครับมีจักรยานมาปั่นเล่นด้วยนะครับจัดกิจกรรมให้ ชาวปั่นจักรยานก็มานะครับพี่น้องมาเป็นทีม โอ้โห วันนี้นะครับ สุดปังเมืองไทย ทีมงานปั่นก็มาเป็นขบวนนะครับพี่ๆทุกท่านเลย อ๋อ ความปัง วันสุดท้ายก็กลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ โอ้โห แต่ละวง เมืองครับมีแบบนี้ด้วยน่ารัก น่ารักมาก ว้าว สุดยอดแนวคิดของผู้ว่านะครับพี่น้องเสียดายเสียดายนะครับเสียดายแต่เปิดหน่อยวันโพดนะครับน่าจะขยายเวลาออกไปสัก5 วันนะครับคงจะดีกว่านี้นะครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าด ปังมากๆนะครับบรรทัดทอง สี่แยกไฮไลท์นะครับว่างานไหนก็จะมีนะครับเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้นะครับทาง สำนักงานเศรษฐกิจนะครับพี่น้อง เทศกิจก็มาตำรวจก็มานะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเพิ่นปิดถนนนะครับ ดาราก็มาหลายนะครับจุดนี้เป็น จุดไฮไลท์ที่ว่ายอดฮิต ปังกันจริงๆนะครับ ล่าสุดเป็นแบบนี้แล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ำคืนนี้บ่าวกิแหล่งก็ จะขออนุญาตอัปเดตเป็น2ตอนเป็นช่วงละนะครับพี่น้องค่ะคลิปยาวก็หลายคนก็เบิ่งบ่จบคลิปนะครับบ่าวกิแหล่งก็ขออนุญาตเป็น2ตอนเด้อนะครับพี่น้องติดตามได้ EP ต่อไปนะครับ ช่วงดึกๆจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือช่วง 6:30 เด้อนะครับ 6 โมงเย็นนะครับตอน 6 โมงเย็น เต็มไปด้วยชาวไทยและต่างชาติคนไทยมีงานแบบนี้ถูกใจนะครับชาวต่างชาติและก็ชาวไทยมากๆนะครับที่คลืนพื้นที่ถนนเปิดให้คนเดินนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่ๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ